จิตรวมเคยรวมครั้ง หนึ่ง แล้วก็ไม่รวมอีกเลย อะไรเอ่ย ขึ้นอยู่กับเราภาวนาไม่ถึงหรือเปล่าครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันเป็นสภาวะนะ เป็นสภาวะ ต้องถามตัวเองว่าเรานั่งสมาธิเพื่อจะเอาจิตรวมเหรอ <laughs> หรือว่าเรานั่งเพื่ออะไรนะ ลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าเราปฏิบัติเนี่ย เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะ เราต้องการอะไร นะ ถ้านักปฏิบัติจริงๆก็จะแบบ ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะ แบบไหนก็ขึ้นอันนั้นแหละนะ นะ มันให้เห็นแบบไหนก็เห็นแบบนั้น มันจะร่วมกับฉังไม่ร่วมกับฉังไม่เดือดร้อนนะ ก็แค่เห็นมันทำงานก็คือจบนะ ก็คือมีสติอยู่กับมันนี่แหละนะ นี่ก็คือการปฏิบัตินะ เราไม่ได้นั่งเอาสภาวะไม่ได้เอานั่นเอานี่นะ นะก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนตัวเองนะ ค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง มันไม่ได้ดั่งใจหรอกการฝึกสมาธิอ่ะ เราอยากตรงไหนมันก็จะไม่ให้ตรงนั้นนะ เป็นเรื่องธรรมดานะ ยิ่งไปอยากมากๆก็ ไม่ได้ <laughs> หนีเลยนะ หนีเลย การรวมจิตรวมสภาวะเนี่ยมันต้องผ่านความฟุ้งซ่านผ่านการดูความคิดไปเรื่อยนะจนความคิดดับแล้วมันจะรวมนะ นะ เราจะไปเอาอันเดิมไม่ได้นะครับนะ ไม่เกี่ยวกับนั่งไม่นั่งใช่ไหมครับ ผมเคยรวมตอนเดิน สมองโล่งมากใช่จิตรวมไหมครับ ก็อะไรที่มันทำให้เราเป็นสมาธิก็ใช่หมดนะก็รวมหมดนะ รวมได้ทั้งตอนที่เจริญสติแล้วก็ตอนที่นั่งสมาธิไม่เกี่ยวกัน อย่างผมมารวมตอนขับรถนะ เป็นบ่อยมากเลยนะ บ่อยกว่าตอนนั่งสมาธิ ตอนที่ขับรถอยู่เนี่ย ขับได้สักแป๊บหนึ่งนะสักสามนาทีห้านาทีนี่รวมรวมแบบ เหมือนแบบมีกำลังสมาธิมากขึ้นมากขึ้นในตอนที่เรากำลังขับรถอยู่เนี่ยนะ เออก็แปลกเหมือนกันนะ ชอบเป็นตอนขับรถ <laughs> ตอนอื่นไม่เป็นอย่างเงี้ยนะ